นี่คือวิดีโอจากช่อง SK Auto Review ที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับ 2025 Hummer EV รถกระบะไฟฟ้าสุดล้ำที่ได้รับการออกแบบให้มีสมรรถนะอันทรงพลัง เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และฟีเจอร์ที่โดดเด่นเรามุ่งมั่นนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้เพื่อให้คุณได้ทราบทุกอย่างก่อนตัดสินใจ 2025 Hummer EV เป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้าที่ได้รับการพัฒนาให้มีขีดความสามารถที่เหนือชั้น มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดถึง 1,000 แรงม้า และแรงบิดที่มากพอจะทำให้รถสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะทำให้สามารถควบคุมการขับขี่ได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นเส้นทางออฟโรดที่สมบุกสมบันหรือบนถนนเรียบ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ 2025 Hummer EV คือโหมด Crab Walk ซึ่งช่วยให้รถสามารถเคลื่อนที่ในแนวทแยงได้โดยการหมุนล้อทั้ง 4 ไปในทิศทางเดียวกัน ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์อย่างมากในการขับขี่ในพื้นที่แคบหรือเส้นทางออฟโรดที่ต้องการความคล่องตัวสูง นอกจากนี้ตัวรถยังมาพร้อมกับระบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของรถให้เหมาะสมกับสภาพพื้นถนนเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการขับขี่ แบตเตอรี่ของ 2025 Hummer EV เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจ โดยใช้เทคโนโลยี Ultium แบตเตอรี่ซึ่งสามารถให้ระยะทางการขับขี่ที่ยาวนานต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังงานให้รถวิ่งได้หลายร้อยกิโลเมตรภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ทำให้เป็นรถที่เหมาะสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จ ภายในห้องโดยสารของ 2025 Hummer EV ถูกออกแบบมาให้มีความล้ำสมัยและหรูหรา หน้าจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาดใหญ่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบเสียงระดับพรีเมียม เบาะหนังที่ปรับได้หลายระดับและหลังคากระจกแบบ Infinity Roof ที่สามารถถอดออกเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศภายนอกได้ ด้านความปลอดภัย 2025 Hummer EV ติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบอัจฉริยะ และระบบกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมรอบรถได้อย่างชัดเจน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติยังถูกพัฒนาให้มีความแม่นยำมากขึ้นเพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถจอดรถได้ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อนของ 2025 Hummer EV ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้สามารถปรับโหมดขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้โดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสำหรับการขับขี่บนถนนลื่น โหมดสำหรับออฟโรด หรือโหมดที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติที่สามารถช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ตัวถังของ 2025 Hummer EV ถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่งและทนทานต่อทุกสภาพอากาศ วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมและมีน้ำหนักเบาเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ในขณะเดียวกันก็ช่วยลดการใช้พลังงานทำให้รถสามารถวิ่งได้ระยะทางที่ไกลขึ้นในแต่ละการชาร์จ Hummer EV 2025 ไม่เพียงแต่เป็นรถกระบะไฟฟ้าที่ทรงพลังและล้ำสมัย แต่ยังถูกออกแบบมาให้รองรับทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง การเดินทางไกลหรือการผจญภัยบนเส้นทางออฟโรด หากคุณชื่นชอบรถที่มีทั้งความแข็งแกร่ง สมรรถนะสูงและเทคโนโลยีสุดล้ำนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของปี 2025 หากคุณต้องการติดตามรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง SK Auto Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณรับชมก่อนใคร